ย้ำลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสิทธิ์รูดบัตรรับเงินเดือน การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีสิทธิ์รูดบัตรคนจนรับเงินเดือน ใครได้สิทธิ์บ้าง ดูคุณสมบัติคนลงทะเบียน ผู้มีสิทธิ์สมัคร เตรียมตัวอย่างไร คนเก่าต้องทบทวนสิทธิ์ยืนยันตัวตนเงินเดือนในบัตร รัฐจ่ายเงินเดือนละกี่บาท เปิดวิธีกดเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ธนาคารกรุงไทย ฟังรายละเอียดในคลิป เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยหลังจากคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ว่าที่ประชุมได้รับทราบและได้หารือการเปิดลงทะเบียน โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งจะเริ่มก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบื้องต้นนะคะ คาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนกว่า ยี่สิบห้า ล้านราย แบ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในปัจจุบัน สิบสี่จุดห้า ล้านราย ผู้มีสิทธิ์กลุ่มใหม่อีก สิบ ล้านราย ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน ซึ่งมาจากประชาชนที่อายุเพิ่งครบ สิบแปด ปี กลุ่มที่เคยลงทะเบียนในรอบก่อนแต่ไม่ได้รับสิทธิ์ คนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่ากลุ่มผู้มีสิทธิ์เดิม สิบสี่จุดห้า ล้านราย ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ รัฐบาลจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์ให้อัตโนมัติ ส่วนกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน จะต้องมีการลงทะเบียน โดยจะเริ่มได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า หนึ่ง ล้านราย ต้องยืนยันตัวตนรับเงินผ่านธนาคารกรุงไทย ก่อนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ แต่ปัจจุบันยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน และไม่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐกว่า หนึ่ง ล้านราย ประชาชนกลุ่มยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ได้ จากนั้นให้เร่งดำเนินการยืนยันตัวตน ผ่านธนาคารกรุงไทย ภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เพื่อรับสิทธิ์สวัสดิการที่เหลือ แต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง